รองผู้กำกับเป็นไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาอีกแล้วครับมิจฉาชีพนี่คือเรียกว่าอะไรอะไม่กลัวเลยเหรอคือ
สวัสดีครับคุณยุ้ยครับสวัสดีครับคุณต่อ
เออ
ปกติเนี่ยการปลอมแปลงหรือว่าการแอบอ้างเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดแต่อันนี้เหมือนกับแบบวิ่งเข้าถ้ำเสือไปก๊อปปี้ตัวเองเป็นเสือที่ตัวเองเป็นแค่แมว
เออ
เออแบบนี้คืออ่ะให้ท่านรองผู้กำกับบอกหน่อยว่าตอนนี้ทางหน่วยงานเนี่ยก็มีนโยบายที่จะเหมือนว่าอำนวยความสะดวกให้ประชาชนโดยการเปิดช่องทางในการร้องเรียนต่างๆตอนนี้นโยบายต่างๆเนี่ยในช่องทางที่การติดต่อเนี่ยที่เป็นของทางภาครัฐเองมีมากแค่ไหนแล้วมีกี่อย่างนะครับ
ค่ะ
คือนโยบายตัวนี้ครับมันเป็นนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการสร้างความโปร่งใสและคุณธรรมที่ปปชเนี่ยกำหนดให้หน่วยงานของรัฐต้องมีการเผยแพร่ข้อมูลมีการจัดทำเว็บไซต์มีการจัดทำสื่อออนไลน์ต่างๆเพื่อให้ข้อมูลกับประชาชนครับซึ่งตรงนี้ทำให้สำนักงานแห่งชาติเราเนี่ยก็ร่วมกับตรงนี้ด้วยแล้วก็ให้หน่วยงานที่อยู่ภายใต้สำนักงานแห่งชาติเนี่ยต้องมีเว็บไซต์ต้องมีสื่อช่องทางออนไลน์ให้ติดต่อครับก็เลยเป็นที่มาของการที่เรามีเพจต่างๆอยู่ในปัจจุบันครับ
ครับ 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 ครับ
เอ่อในขณะเดียวกันเนี่ยคือเพจเป็นช่องทางในการสื่อสารกับประชาชน
อืม
แต่ทีนี้มิจฉาชีพเนี่ยก็เข้าใจที่จะนำมาใช้เหลือเกินปลอมเป็นเพจต่างๆเหมือนกับของตำรวจเลย ทีนี้วิธีการของมิจฉาชีพเหล่านี้เขาทำยังไงบ้างคะ
คือตัวมิจฉาชีพเนี่ยคือสิ่งแรกที่เขาต้องการเนี่ยเขาต้องการให้ประชาชนเนี่ยติดต่อสื่อสารกับเขานะครับมันเลยทำให้เขารู้ว่าการสร้างเพจของตำรวจเนี่ยการปลอมเป็นเพจรับแจ้งต่างๆไม่ว่าจะเป็นตำรวจหน่วยงานของรัฐต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้ประชาชนเนี่ยติดต่อเข้าไป
อืม ค่ะ
นะครับแล้วมิจฉาชีพเนี่ยก็ยังมีการซื้อโฆษณาอย่างที่คุณยุ้ยบอกไปเบื้องต้นซื้อโฆษณาเพื่อให้มันติดหน้าแรกของ
อืม ค่ะ
Google นะครับรวมถึงใน
ค่ะ
Facebook ในช่องทางออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆนะครับทำให้พอประชาชนเห็นก็คิดว่าเฮ้ยมันใช่ตำรวจไหมใช่หน่วยงานของรัฐที่อยากจะติดต่อไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
กดเข้าไปดูก็มีการให้ข้อมูลความรู้มีการให้ข้อมูลต่างๆลอง
ซึ่งบางทีข้อมูลก็อาจจะก๊อปมาจากเพจตำรวจจริง
ก๊อปมาจากเพจหลัก
ใช่ครับก๊อปมาแล้วแล้วข้อมูลที่เป็น
ด้วย อืม
info ครับบางทีเขากดในดูใน
ค่ะ
Facebook เนี่ยมันก็ใช้ข้อมูลจริงนะครับ
ค่ะ
เออ
ใช้ในว่าเป็นเว็บไซต์ตำรวจจริงๆใช้เป็นช่องทางอีเมลของตำรวจจริงๆแต่มิจฉาชีพเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ติดต่อผ่านช่องทางนั้นเขาต้องการให้ทักแชท
ครับ ครับ
อืม
ทักแชทใน inbox ต่างๆนะครับก็จะนำไปสู่การเชื่อมต่อกับ
อ่า
ไลน์ แอปพลิเคชันหรือแอปพลิเคชันต่างๆที่เขากดลิงก์มาให้เราใช่ครับที่เขาเซตเอาไว้
เซตเอาไว้ คือแปลว่าถ้าเกิดเผลอหลวมตัวไปแชท จากที่บอกว่าอ๋อเดี๋ยวเราย้ายไปคุยกันที่อื่นเนี่ยถ้ามามุกนี้แสดงว่าเตรียมตัวเลย
อา
ก็จะเข้ากรณีที่มิจฉาชีพหลอกต่างๆไม่ว่าจะเป็นการหลอกให้กดลิงก์
เออ
ค่ะ
หลอกให้โหลดโปรแกรม
อืม
เออ
หลอกให้ส่งข้อมูลส่วนตัวให้เนี่ยครับ
ครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจคือตอนคนเดือดร้อนนะเนาะน้องยุ้ยคุณผู้ชมคือต้องการความช่วยเหลือเขาบอกให้ทำอะไรอ่ะก็ก็ทำบางทีเขาเรียกว่าสติเนี่ยอาจจะไม่อยู่แล้วตอนนั้นแบบอยาก
ค่ะ อา อืม
ใช่ครับ
ได้เงินคืนหรืออยากได้รับการช่วยความช่วยเหลือทีนี้มันจะมีวิธีสังเกตยังไงอะครับท่านรองผู้กำกับครับว่าแอปเพจเนี้ยหรือว่าแอปพลิเคชันเนี้ยเป็นแอปของทางการจริงๆไม่ได้โดนแอบ
อืม
วิธีการสังเกตนะครับอย่างแรกอย่างแรกเลยเนี่ยช่องทางหลักก่อนช่องทางหลักของสำนักงานแห่งชาติเนี่ยเรามีเว็บไซต์หลักก็คือ
อ้าง
royal thai police dot go dot th
ครับ ครับ
ก็คือถ้าสังเกตเว็บไซต์เนี่ยจะลงท้ายด้วย dot go dot th ก็คือ
อา
government dot thailand
อา
นะครับ
.go
dot go dot th
.go.th
th
ค่ะ
คือถ้ามีตรงนี้แสดงว่าเป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐจริงนะครับ
จริง ครับซึ่งจะจดทะเบียนอาจจดโดเมนได้แค่
อา
หน่วยงานรัฐเท่านั้นใช่ครับหน่วยงานรัฐเท่านั้นถ้าเป็นเว็บไซต์ลูกของหน่วยงานตำรวจก็จะเป็นอย่างเช่นตำรวจภูธรภาคแปดก็จะเป็น
หน่วยงานเดียว อา
police แปด dot police dot go dot th
อา จะมี go dot gs เนี่ย
ให้ดูตรงท้ายตรงนี้นะครับใช่ครับถ้ามีตรงนี้คือหน่วยงานรัฐแน่นอน
อาค่ะ อา อา
ครับๆครับ
อันนี้เราจะปลอดภัยถ้าเราติดต่อไป
ค่ะ
ครับ
อย่างที่สองนะครับถ้าเป็นพวกเพจหรือสื่อออนไลน์ต่างๆปัจจุบันเนี่ยมันจะมีบริการที่เรียกว่า Blue Badge ก็คือติ๊กติ๊กฟ้าเขาเรียกว่าติ๊กฟ้า
เป็นติ๊กฟ้าเป็นโลโก้
อาใช่
ครับติ๊กฟ้า
เล็กๆฟ้า
ๆ ๆ ๆอา ๆ
คือติ๊กฟ้าเนี่ยจะเป็นการการันตีว่าหน่วยงานนั้นน่ะได้รับการยืนยันได้รับการ verify ยืนยันตัวตนแล้ว
ๆครับ อา
ก็ทำให้เมื่อเราติดต่อไปเนี่ยก็จะปลอดภัยถ้าดูอย่างเพจปลอมที่เขาเห็นเนี่ยจะเห็นเลยว่าจะไม่มีติ๊กฟ้า
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีติ๊กฟ้าเนี่ยให้เอ้ยชั่งใจก่อนว่า
เอ๊ะ ก่อน
อืม
อาจจะไม่ใช่เพจจริงละ
ค่ะ
นะครับแล้วยิ่งถ้ามีการซื้อโฆษณาเมื่อไหร่หน่วยงานของรัฐเนี่ยไม่ซื้อโฆษณานะครับ
ครับ เออ อ๋อ
เออ
จะไม่ซื้อโฆษณา
คือ
เห็นไหม
เลย
คือ อะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกข้อสังเกต
เออ
คือบางทีไปเพจเฟซบุ๊กหรือว่า Instagram เนี่ย มันจะเขียนใช่ไหม มัน
ว่ามีสปอน
อา
จะเขียนว่าโฆษณา
เซอร์หรือโฆษณา
จะสปอนเซอร์
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่ครับ
ใช่
คือถ้าเกิดขึ้นไอ้คำว่าสปอนเซอร์หรือว่าโฆษณาเนี่ย
น นั่นคือการซื้อโฆษณา ซึ่งหน่วยงานภาครัฐไม่มีซื้อ
จะซื้อทำไมใช่
ไม่ซื้อครับใช่ครับ
เออ
เราจะซื้อเพื่อให้คนมาขอความช่วยเหลือเราทำไม
ไม่ซื้อ
ในเมื่อคนต้องการความช่วยเหลือเรา เขาจะมาหาเราเองอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
อา
นะครับคือให้สังเกตตรงนี้เอา
ใช่ครับ ใช่ครับคือถ้าขึ้นโฆษณาเนี่ยให้เฮ้ยมันไม่ใช่ละทำไม
อา เอ๊ะเลย
ค่ะ
ถึงบริการดีเกินเกินเหตุมีการทัก
เออ
อืม
คุยมีการชวนคุย add ไลน์หน่วยงานของรัฐเนี่ยจะไม่ให้
เออ
add ไลน์นะครับส่วนใหญ่จะให้
ครับ
อืม
มาติดต่อด้วยตนเองหรือไม่ก็เป็นช่องทางผ่านเว็บไซต์ที่บอกว่าลงท้ายด้วย go dot th
จะไม่มีการแจ้ง
ค่ะ
จะไม่มีการส่ง
ขอ LINE ส่วนตัว
อา
ไลน์หรือให้ส่งข้อมูลผ่านไลน์อะไร
เออ ครับ
ค่ะ
เงี้ยครับเป็นการหลอกของมิจฉาชีพครับ
ครับ
อืม อันนี้เป็นวิธีการดูเพจในเบื้องต้น
เบื้องต้นใช่ครับ
ทีนี้ในช่องทางอื่น ๆ บางทีมี ไลน์ แอด ด้วยนะคะ เออเราจะเราจะดูไง
ใช่ครับ
ก็คือไม่มีการ add LINE ไปพูดคุยกับประชาชนส่วนตัวแน่นอน
คือ ไลน์ แอดเนี่ยอาจจะมีแต่ว่าเขาก็จะมีติ๊กติ๊กฟ้าเหมือนกันจะจะมีเป็นไม่ใช่ติ๊กฟ้าจะเป็นเบส
อ๋อ
เป็นเหมือนตาโล่
ของไลน์เป็นตาโล่ของไลน์
อา
เออ
ซึ่งมันเป็นการยืนยันว่าเป็น
อาๆ
ไลน์ Official จริงๆ
อาโอเค
ตาโล่จะเป็นดาวอยู่ข้างใน
ก็ก็จะมี ใช่
อา
ใช่ไหมครับ
ครับใช่ถ้าไม่มีเนี่ยให้ชั่งใจเลยว่า
ครับ
คนที่คุยกับเราอาจจะไม่ใช่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ตัวจริงก็ได้
ครับครับ
ค่ะนะคะ
ครับ ท่านรองผู้กำกับครับ แล้วทีนี้นอกเหนือจากแอปพลิเคชันที่เนี่ย ตอนนี้มันมีการปลอมแปลงกัน ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะ อ่า เฟซบุ๊กไลน์
LINE
Instagram เนี่ย มันมีแอปอื่น ๆ ไหมครับ ที่ทางหน่วยงานของภาครัฐเองไม่มีแต่เขาไปทำไปแล้วเนี่ยมีไหมครับ
บางทีเราไม่ได้ทำ แต่เขาทำไปแล้ว
มีครับก็อย่างเช่นที่ผ่านมาที่เรื่องของที่ดินที่เป็นแอปปลอมนะ
อะไรครับ อา ๆ
ค่ะ
ครับพอโหลดไปรู้ข้อมูลเราหมดเลยพอกดไปปรากฏโดนควบคุมเครื่องแล้วก็โดนดูดเงินไป
อา
ตรงนี้ครับคือคนร้ายเนี่ยจะดูว่าเขาเขาจะเล่นเป็นเรื่องๆครับเขาจะดูว่าหน่วยงานรัฐไหนเนี่ยที่ยังไม่มีบริการอะไรเขาก็จะไปทำอันนั้นเพื่อ
เขาจะไปใช้อันนั้น อืม
โอ้โฮ
ติดต่อให้ประชาชนเนี่ยตกเป็นเหยื่อของเขาครับ
ค่ะ เนี่ยเห็นไหม มิจฉาชีพนี่ beyond จริง ๆ คุณผู้ชมคะ คือขยันทำ แต่ทำในเรื่องที่ไม่ดีนะ
เออ
นะคะ อา แน่นอนค่ะว่าทีนี้เราพบเพ เพจหรือ LINE ต่าง ๆ ที่ปลอมแน่ ๆ เลย ประชาชนอย่างเรา ๆ จะทำอะไรต่อจากนี้ได้บ้างคะ?
อย่างแรกนะครับให้มีสตินะครับเมื่อไหร่ที่ต้อง add ไลน์แล้วเจ้าที่บริการดีพูดชวนคุยให้เราทำนู่นทำนี่อันนี้ให้รู้เลยว่าอาจจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพละให้หยุดการพูดคุยนะครับแล้วก็ติดต่อเจ้าที่ตำรวจนะครับผ่านหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้นะครับก็สอบถามเบื้องต้นเขาก็จะบอกแล้วว่าวิธีการอย่างเงี้ยคือวิธีการของมิจฉาชีพก็ทำให้เขาปลอดภัยมากขึ้นสองคือการหาความรู้เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปในเว็บไซต์ของตำรวจเราเนี่ยก็จะมีเว็บไซต์ที่ให้ความรู้เหล่านี้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเตือนภัยออนไลน์ ดอท คอม นะครับก็จะให้รู้วิธีการกลโกงของมิจฉาชีพหรือดูจากสื่อนะครับดูจาก
ครับ
ThaiPBS หรือดูจากอะไรที่เราเตือนกันอยู่ตลอดเนี่ยครับก็จะทำให้เขารู้มากขึ้นแล้วเขาก็จะป้องกันตัวเองได้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับถ้าเผลอคุยไปแล้วโหลดแอปไปแล้วนะครับให้รีบติดต่อสถานีตำรวจนะครับโดยปิด
อืม
การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วรีบไปหานะครับเพื่อป้องกันที่จะถูกคนร้ายเนี่ยโหลดให้โหลดแอปพลิเคชันหรือโดนดูดเงินไปในอนาคตได้
โทรศัพท์ ครับ คือถ้าเกิดปิดการออนไลน์อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันสามารถช่วยได้บ้างใช่ไหมครับ
ช่วยได้ครับเพราะว่าคนร้ายเนี่ยต้องการที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อเข้ามาถึง
อ่าถ้ามีอินเทอร์เน็ตแปลว่าไม่ปลอดภัย
ใช่ครับ
อา
งั้นก็กดแบบเครื่องบินได้
กด Flight Mode ได้เลย Flight Mode
ไหม กด flight mode ได้เลย
กด flight mode บางครั้งต้องปิด Wi-Fi ด้วยนะครับเพราะบางครั้งเราก๋
อ อ
อ๋อ
ด flight mode แต่ Wi-Fi ลืมปิดมันก็ยังเชื่อมอินเทอร์เน็ตที่บ้านอยู่เพราะฉะนั้น
ใช่ๆๆเออ ๆๆค่ะ
เออ
ดีจริงๆปิดเครื่องเลยก็ได้ครับปิดเครื่องเลยจะปลอดภัยที่สุด
ปิดเครื่องไปเลย คือสมมุติถ้าเกิดหลวมตัวกดไปแล้วปึ้ง
อา
ดาวน์โหลดอะไรมาแล้วแบบ อุ้ย
ใช่ครับ
นึกได้ วันนั้นฟังท่านรองผู้กำกับพูด
ค่ะ
ฟังน้องยุ้ยพูด รีบปิดเครื่องเลย
ใช่ครับ
อา
แล้วไปแจ้งความ
ครับแจ้งความแล้วรวมถึงถ้าเจอเพจต่างๆเหล่านี้ให้แจ้งเข้ามาทางเว็บไซต์ของสำนักงานแห่งชาติหรือเพจของสำนักงานแห่งชาตินะครับผ่าน
ครับ อืม
Police ที วี หรือผ่านอะไรก็ได้นะครับก็จะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ทำให้ตำรวจเนี่ยดำเนินการปิดเว็บไซต์เหล่านี้ได้ครับ
อา ทีนี้ถ้าเกิดเจอเพจปลอมนี่ประชาชนเรากด report ได้ไหมคะ?
ได้ครับแต่กด
เออ
report เนี่ยมันจะ
ช้าหน่อย
เนื่องด้วย Facebook ยังไม่ได้ให้ความร่วมมือกับเราเท่าที่ควรนะครับมันทำให้ช้าจริงๆแจ้งมาทางตำรวจครับเดี๋ยว
อืม ค่ะ
เร็วกว่า
อา
ตำรวจจะดำเนินการประสานงานทางข้างเพื่อจะได้ปิดได้ไวขึ้นครับ
นี่
อา นะคะ เอาสุดท้ายนี้นะคะ รองผู้กำกับเป็นไทยฝากถึงประชาชนกันหน่อยค่ะ โอ้โฮ จะทำอะไรระแวดระวังไปหมด แม้กระทั่งจะเสพข่าวสาร จะดูฟีดต่าง ๆ ในเฟซบุ๊ก ก็ดันมาเจอเพจปลอมตำรวจเสียได้
ครับก็อยากให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้นะครับแล้วก็ คอยบอกคอยเตือนมันมีวิธีกลโกงใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับอยากให้ช่วยกันอัปเดตให้กับคนที่เรารักคนที่คนที่เราห่วงเขานะครับกลัวเขาจะตกเป็นเหยื่อแล้วก็ตั้งสติเสมอครับไม่เชื่อนะครับไม่รีบไม่โอนก็จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นจากมิจฉาชีพเหล่านี้ครับ
อะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ มิจฉาชีพมาในหลากหลายรูปแบบ แต่เราต้องมีสติค่ะ เงินหามาด้วยความยากลำบาก อย่าโอนไปให้ใครง่าย ๆ นะคะคุณผู้ชม อะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พันตำรวจโทวสุเทพใจอินค่ะ รองผู้กำกับการสายตรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณยุ้ยครับขอบคุณครับคุณต๊อบ